ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อนๆ ในทริปนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่กิกอคอ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นั่นมีอะไรวิวสวยแค่ไหนแล้วมีอะไรน่าตื่นเต้นปะลุยกันดีกว่าไปดูกิกอคอกัน ตอนนี้นะคะก๊อฟกับพี่คริสพาเพื่อนๆมาถึงบ้านห้วยเฮี๊ยะแล้ว เราอยู่กันที่จุดชมวิวกิกอคอนะคะ วิวสวยมากเพื่อนๆดูสิ ดูวิวดูวิวพาโนรามาเหมือนกัน แดดร้อนก็จริงแต่ลมเย็นแล้วดูวิวสิ โอ้โห สุดยอดไปเลย Dinner time เพื่อนๆ หมูกระทะกับบรรยากาศวิวเขา อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนประมาณ สิบเอ็ดสิบสอง องศานะ กะว่าจะไปอาบน้ำแช่น้ำกันที่บ่อน้ำพุร้อนที่ปาย อยู่ในบ่อน้ำแร่แล้ว
อุ่นนะเพื่อนๆอุ่นดีมากเลยอ่ะมัน
อุ่นดีอ่ะแล้วอุ่นอ่ะมันกำลังดีเลยเนาะ
มัน
โอ้ยสบายอ่ะ
อุ้ยดีอ่ะ
ชอบชอบ
สวัสดีครับ เพื่อนๆกำลังอยู่ในซีรีส์การท่องเที่ยวใหม่ของพวกเราไปเจอนี่มานะครับ นี่เป็นรถทริป เก้า วัน แปด คืน ระยะทาง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร ปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ของพวกเรา จุดหมายของพวกเรานะครับ เป็น สาม จังหวัดใหญ่ในภาคเหนือ ตาก แม่ฮ่องสอน แล้วก็เชียงใหม่ เป็นทริปที่พวกเราตั้งเป้ากันว่า ต้องเจอทะเลหมอกให้ได้ในทุกๆวันนะครับ ทริปนี้จะสนุกแค่ไหน แล้วพวกเราจะพาเพื่อนๆไปที่ไหนบ้าง ไปติดตามชมกับพวกเราไปเจอนี่มากันได้เลยครับเพื่อนๆเข้าสู่วันที่สี่ของการเดินทางนะครับ เป้าหมายของวันนี้ของพวกเราคือจุดชมวิวของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน จุดชมวิวและหมู่บ้านที่มีวิวภูเขาที่สวยงาม และเขาว่ากันว่าที่นี่มีทะเลหมอกที่สุดแสนจะโรแมนติก และที่สำคัญนะครับ สำหรับที่นี่เนี่ยยังเป็นสถานที่เที่ยวที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนักครับเพื่อนๆ สถานที่ที่เราจะพาเพื่อนๆไปในวันนี้นะครับ มีชื่อว่ากิกอคอบ้านห้วยเฮี๊ยะ
สวัสดีค่ะ พวกเราไปเจอนี่มานะคะ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อนๆ ในทริปนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่กิกอคอ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะรู้จักแหละ เป็นอีกที่หนึ่งที่ก๊อฟอยากมามากๆนะคะ ซึ่งจากจุดตลาดตรงเนี้ยที่เราแวะซื้อของกันอยู่นะ ไปอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะเจอบ้านจ่าโบแล้ว และจากบ้านจ่าโบไปอีกประมาณ สี่ กิโลเราก็จะเจอกิกอคอ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นั่นมีอะไรวิวสวยแค่ไหนแล้วมีอะไรน่าตื่นเต้นให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันนะ แต่ก่อนเราจะเดินทางขอแวะซื้อสตรอเบอรี่ <laughs> ไปกินระหว่างทางก่อนจะได้ไม่เมารถนะจ๊ะ เฮ้ยเพื่อนๆ เจ้านี้เขามีส่งแบบส่งไปกรุงเทพด้วยนะ เขาบอกว่าไปกรุงเทพเนี่ยวันสองวันก็ถึงแล้ว ลูกใหญ่มาก แยกถุง ได้แล้วลูกใหญ่มากมา ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ จะเล่าให้ฟังว่า แม่ฮ่องสอนเนี่ยก๊อฟมาหลายรอบแล้วนะ หรือเอาง่ายๆเลย คือเดินทางมาไม่รู้กี่ทริปต่อกี่ทริปแล้วนะ อาการเมารถไม่เคยหนักเท่ารอบนี้เลย รอบนี้จะบอกว่าเมารถเละเทะมาก มาเจอแม่ฮ่องสอน โอ้ เจอโค้งไปไม่รู้กี่พันโค้ง ไม่ไหวเลยเพื่อนๆ สู้ลุงดำไม่ได้ ลุงดำอึดถึกทน เฮ้ย แต่ก๊อฟก็ไปมาตั้งหลายที่ก็ไม่ขนาดนี้นะเพื่อนๆ อยากให้เห็นสภาพตอนที่แบบว่าเมาแอ้งแม้งอย่างนี้มากเลยอะ ทริปนี้นะอยู่ได้ด้วยผลไม้เปรี้ยวๆกับน้ำเปรี้ยวๆเลยจริงๆ ไปะลุยกันดีกว่าไปดูกิกอคอกัน
เดินทางมาจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับเพื่อที่จะไปบ้านห้วยเฮี๊ยะระยะทางก็แค่เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับใช้เวลาในการขับรถสู้กับโค้งเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงพวกเราก็จะเจอกับบ้านจ่าโบ่ที่เพื่อนๆคุ้นเคยกันดีนะครับก็บ้านจ่าโบ่ที่มีก๋วยเตี๋ยวห้อยขานั่นแหละครับเพื่อนๆกิกอคอบ้านห้วยเฮี๊ยะเนี่ยที่เราจะไปกันจริงๆแล้วเลยจากบ้านจ่าโบ่ไปเพียงแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นเองครับแต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับก็ยังไม่ได้รู้จักที่นี่นะก็เลยเที่ยวที่บ้านจ่าโบ่แล้วก็กลับกันไปไม่ได้เข้าไปเที่ยวกันข้างในนะครับเส้นทางหลังจากผ่านบ้านจ่าโบ่มาแล้วนะครับพวกเราก็ต้องขึ้นเขาเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วนะครับการจะมาที่นี่เนี่ยถนนหนทางนั้นดีเอามากๆครับหายห่วงครับเพื่อนๆรถแบบไหนก็สามารถขับมาที่นี่ได้แบบสบายๆครับ
ตอนนี้นะคะก๊อฟกับพี่คริสพาเพื่อนๆมาถึงบ้านห้วยเฮี๊ยะแล้ว เราอยู่กันที่จุดชมวิวกิกอคอนะคะ วิวด้านหลังอลังการมากไปเดี๋ยวพาไปดูกันว่าจะสวยแค่ไหน
Stumbling out of bed, and I still got you in my head from all those pretty words you said. It's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am. It's like I'm wasted, and I won't wait.
ตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ลานกางเต็นท์พวกเราไม่ได้จองเอาไว้เต็มจ้า แต่เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปหาจุดอื่นกันเห็นเขาว่ามันมีหลายจุดเนาะ อาจจะไม่ได้ตรงนี้เดี๋ยวไปดูตรงอื่น แต่เดี๋ยวตอนนี้ขอนั่งดูวิวก่อน
Will follow you wherever, and I won't waste this.
วิวสวยมาก เพื่อนๆดูสิ อลังการ พาโนรามาสุดๆไปเลย ที่นี่เขามีแบบเป็นโฮมสเตย์ด้วยนะที่เพื่อนๆก็คือเป็นห้องพักเนาะแต่ว่านั่นแหละเหมือนที่บอกเราไม่ได้จองมานะคะก็เลยอด
Here we are right underneath the stars. So let's get a little reckless. You make me breathless, and I won't waste it.
ไปไปหาที่พักกัน
ไปหาที่พักกันเถอะ ไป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 
I can't get you out of my mind. I will follow you wherever, and I won't waste this.
เพื่อนๆพวกเราได้ที่กางเต็นท์แล้วถัดจากจุดที่พวกเราพาเพื่อนๆมาดูเมื่อกี้เนี้ยนิดเดียวเองจุดที่เราพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยเลยไปทางนู้นอ่ะแล้วเราก็ขับย้อนกลับมาเราก็มาได้ลานกางเต็นท์ตรงนี้ตรงนี้เรียกจุดชมวิวสันแหลมหลิน กวางดูวิวดูวิวนี่พาโนรามาเหมือนกัน เขาบอกว่าเมื่อวานหมอกมาตรงนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เราจะเจอทะเลหมอกหรือเปล่า ดีเหมือนกันนะเนี่ย ลมเย็นดีอะ แดดร้อนก็จริงแต่ลมเย็นแล้วดูวิวสิโอ้โห สุดยอดไปเลย ดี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  เขาชอบเขาจะเอาตรงนี้
Balancing on a weary line. Too scared to trust you and jump down. I'll keep my status quo up here, won't let anybody come near.
ตอนนี้พวกเรากางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยอากาศกำลังดีมากลมเย็นสบาย และดูวิวเรา นี่ จะบอกว่าวันนี้เรามาเป็นวันที่สี่ได้แล้วนะ
อืม
แล้วที่ที่เราไปแต่ที่เนี่ยไม่มีไฟฟ้าเลยนะ
ไม่มีเลยยังไม่มีเลย
อ่าเวลาพวกเราออกแคมป์กันนะคะเพื่อนๆต้องบอกอย่างนี้ว่าส่วนใหญ่เลยเราไปในที่ที่มันไม่มีไฟฟ้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์เราเยอะมากเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกล้องโดรนอย่างเงี้ยอันนี้ของพี่คริสไฟส่องสว่างที่เราจะต้องใช้เนาะรวมไปถึงมือถือที่เราต้องใช้ติดต่อพวกนี้มันต้องชาร์จแบตหมดอะเราก็เลยต้องมีเจ้านี่ power station มานะไม่งั้นน่ะเราจะลำบากมากในการใช้อุปกรณ์พวกนี้หรือต้องไปหาจุดชาร์จไฟอันนี้มันก็จะไม่สะดวกใช่ไหมและคราวนี้ค่ะในทริปนี้พวกเราเลือกไอ้เจ้า power station ยี่ห้อ ecoflow รุ่น Delta มาเพราะว่า พี่คิดอะมีงานค้างต้องมาลง voice over เอาโน้ตบุ๊กมาแล้วมันก็ต้องเสียบไงก็เลยต้องเอาเจ้านี่มาเพราะว่ามันเสียบได้
Power Station ที่พวกเราใช้นะครับ ยี่ห้อคือ ecoflow ชื่อรุ่นว่า Delta ครับเพื่อนๆ Delta ของพวกเรานะครับ มีความจุอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัตต์ฮาว สามารถจ่ายไฟได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับ เรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟหนักๆเนี่ย Delta จ่ายไฟให้ได้หมดครับ หายห่วงเลยครับเพื่อนๆสำหรับพวกเราแล้วนะครับ เจ้า Delta เนี่ยถือเป็นเพื่อนร่วมทางที่แสนดีของพวกเรามากๆนะครับ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับว่าพวกเราเนี่ยออกท่องเที่ยวกันทีละหลายๆวัน และอุปกรณ์การถ่ายทำรวมถึงอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าของพวกเรานั้นก็เยอะเอามากๆ ecoflow delta จึงตอบโจทย์พวกเราแบบสุดๆแล้วครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันสามารถชาร์จไฟได้ทั้งแบบไฟบ้าน ชาร์จไฟแบบ สิบสอง โวลต์ หรือชาร์จแบบ ยู เอส บี ธรรมดา หรือจะเป็นแบบ fast charge เรียกง่ายๆเลยนะครับว่าชาร์จได้แทบจะทุกๆอย่างเลยครับ ที่สำคัญเจ้า Delta เนี่ยยังสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ทุกๆอย่างพร้อมกันถึง สิบเอ็ด ชิ้นเลยนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้แบตกล้องเต็มก่อนแล้วค่อยชาร์จแบตโดรน แบตโดรนเต็มก่อนแล้วค่อยชาร์จแบตไมค์อะไรแบบนั้นครับเพื่อนๆ ผมสามารถชาร์จแล้วก็ใช้ไฟทุกๆอย่างที่มีไปพร้อมกันได้ถึง สิบเอ็ด เครื่องพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ผมรักเจ้า Delta เอามากๆนะครับ เพราะสิ่งที่ผมชอบมันที่สุดนั้นก็คือ ecoflow delta เนี่ยเป็น power station ที่ชาร์จเร็วที่สุดในโลกครับ มันสามารถชาร์จพลังงานที่เหลือศูนย์เนี่ยนะครับไปถึง แปดสิบ ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเอง และสามารถชาร์จจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเพียง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับเพื่อนๆ การมาเที่ยวครั้งนี้ของพวกเรานะครับก็เลยไม่มีปัญหาเลยในเรื่องของการขาดพลังงานครับ มันไม่จำเป็นอีกต่อไปนะครับที่พวกเราจะต้องแวะนอนโรงแรมเพื่อชาร์จแบต เพราะว่าระหว่างเดินทางเนี่ยทริปนี้เราสามารถชาร์จทุกๆอย่างไปพร้อมกันในระหว่างที่ผมขับรถ แล้วถ้าพลังงานของเจ้า ecoflow delta เนี่ยมันกำลังจะหมดเนี่ยพวกเราก็แค่แวะร้านกาแฟแวะปั๊มนะครับ แล้วก็เอาไปฝากชาร์จไว้กับร้านกาแฟ ดื่มกาแฟแวะเติมน้ำมัน แวะทำธุระสักพักกลับมาดูใหม่เจ้า ecoflow delta ของเราก็พลังงานกลับมาเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ หรือถ้ามันหมดจริงๆนะครับพวกเราแค่ไปชาร์จตามอุทยานแห่งชาติ หนึ่ง ชั่วโมงกว่ามันก็เต็มแล้วครับ
เจ้าเนี่ยเสียบได้หลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟบ้านใช่ป่ะ
ใช่
สาย ยู เอส บี
สาย ยู เอส บีสิบสองโวลต์
แล้วก็ไอ้เนี่ยอะไรอะที่มันเหมือนที่จุดบุหรี่ <laughs> เรียกไม่ถูก
อ่ะอ่ะ สิบสอง โวลต์
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้หลายอย่างก็เลยยกเจ้าตัวนี้มาเฮ้ยจะบอกว่าเพื่อนๆ เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวแคมป์แล้วไปในที่ที่มันไม่มีไฟฟ้ามีไอ้เจ้าแบบนี้ไว้อะมันดีนะคือมันแบบ everything jingle bell ไม่ต้องห่วงเรื่องไฟฟ้าเลยจริงๆก็คือชาร์จเนาะ
ตัวนี้มันดียังไง ที่เราเลือกกันมาก็เพราะว่าหนึ่งคือมันดีกว่า
อืม
power box ที่ คนไทย ดี ไอ วาย กันเองก็คือ หน้าจอการให้ข้อมูลอ่ะมันละเอียดมันง่ายไม่ว่าจะเป็นแบบ
อ่าใช่ มันมีตัวเลขบอก
หน้าจอว่าเออหน้าจอว่า เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วเสียบเท่านี้ใช้ได้อีกกี่ชั่วโมงคือมันเขาเรียกเขาคำนวณมาให้หมดเลยแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะ
อืมอืม
มันคือสามารถชาร์จทุกๆอย่างพร้อมกันได้ถึงประมาณ
ชาร์จทุกอย่าง นี่นะชาร์จมือถือก๊อฟอยู่ด้วยนะเนี่ย
สิบ กว่าชิ้นอะ
เออรูเสียบมันเยอะมากเลยอ่ะ
สิบ ใช่เยอะมากเสียบได้พร้อมกัน
อืม
คือผมใช้ไม่หมด พูดง่ายๆ พูดตรงๆ อันนี้ก็คือประมาณ หกเจ็ด ชิ้นก็พอแล้ว
ใช่
ก็ไม่รู้จะเสียบอะไรแล้วเนาะ
เวลาไปออกแคมป์ก๊อฟมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากเพราะว่าก๊อฟต้องเอาโน้ตบุ๊กไปทำงาน
อ่า ใช่
ซึ่งถ้ามันไม่มีที่เสียบไฟที่นั้นก๊อฟจะโดนตัดทิ้งไปโดยปริยายเพราะว่าเราต้องทำงานไงแล้วเสียบไม่ได้โน้ตบุ๊กมันใช้ไม่ได้อะ
อ่า
อย่างเงี้ยเราก็เลยต้องมีแบบนี้ไปในถ้ามีแบบนี้ไปปุ๊บข้อจำกัดในเรื่องสถานที่ที่เราจะไปมันจะไม่มี
อืม เนาะ
คือจะบอกอย่างเงี้ยเพื่อนเนี่ยขนาดพวกเราอะของเยอะใช่ปะหมายความว่ากล้องเอยอะไรเอยมือถือโน้ตบุ๊กแล้วยิ่งถ้าเพื่อนๆแบบไม่ได้มีอะไรเยอะอย่างเราอะ
อื้อฮือ
มีแค่มือถือมีแค่ไฟแค่เนี้ยโอ้เหลือเฟือเลยนะคือเจ้าเนี่ยน่าจะชาร์จครั้งเดียวแล้วอยู่ได้ทั้งทริปอะ
ถ้าเป็นคนที่แบบเที่ยวทริปไม่ได้ยาวนักอะ สบายมาก
สบายมากคือแทบจะแบบชาร์จจากบ้านมาแล้วไม่ต้องเติมอีกเลย
มาก ใช่
เออ
แต่เราเที่ยวยาวมากไงเพื่อนๆอ่า
นี่ขนาดเที่ยวยาวเราก็เพิ่งชาร์จ
ใช่ เพิ่งชาร์จ เพิ่ง
เพิ่งเติมไปเนาะเออถ้าเพื่อนๆออกแคมป์ออกทริปอะควรมีติดไว้จริงๆอย่างน้อยเผื่อฉุกเฉินก็ยังดีถ้าแบบว่าเอ้ยเราไปเจอในที่มันไม่มีไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม มีอันหนึ่งในสเปค ฝรั่งเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อืม
ตัวเนี้ยชาร์จรถเทสลาได้ <laughs> ซึ่งผมไม่สามารถพิสูจน์ได้
สุดยอด อันนี้ไม่สามารถลองได้
เพราะ นะเทสลาต้องเข้าแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นนะ
<laughs> ถ้าเทสลาอยากให้เราลองมาเอามาให้เราลองสักทริปหนึ่ง
เออ ต้องมีเทสลาให้เราลอง
อยากรู้เหมือนกันว่าเทสลาจะพาเราไปไหนถึงถึงไหนได้เออ
เปิดแอร์ได้ เปิดแอร์ได้
เปิดแอร์ได้คิดดูแล้วกันเพื่อนเออ
อ่ะเปิดแอร์ได้ ตัวนี้คือเปิดแอร์ได้นะครับ
เอ้ยมันดีมันดีควรมีควรมีบอกเลยว่ามันเหมือนเป็น
อ่า
gadget ของคนออกแคมป์อะเป็น gadget ที่ช่วยอะเนาะเออ
ใช่ ตัวนี้ตัวนี้ก็คือสำหรับแบบ outdoor นอกสนาม หรือบางทีแบบ
ใช่
เอ่อ คนที่เขาทำอีวงอีเวนต์นะ เขาพกแบบนี้เลยนะ
ถูกถูกเฮ้ยมันคือมันหมดกังวลอะ
ไปหาซื้อกันนะ
ดีมันดีบอกเลยอันเนี้ยใช้ดีบอกต่อที่เหลือตอนนี้เราก็จะนั่งชมวิวกินบรรยากาศเพราะเราไม่ไม่มีกิจกรรมใดๆแล้วโคตรดีเลยเพื่อนๆ
ecoflow รุ่น Delta นะครับเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมทั่วโลกสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ more energy ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สินค้าเนี่ยมีรับประกันถึง สอง ปีเต็มๆเลยทีเดียวกิกอคอบ้านห้วยเฮี๊ยะนะครับพวกเรานิยามได้ว่าที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการพักผ่อน ชิลๆทำตัว slow life เสพบรรยากาศดีๆ แล้วก็ทำตัวสบายๆ พักผ่อนไปอย่างช้าๆนะครับ ที่หมู่บ้านห้วยเฮี๊ยะเนี่ยมีสถานที่ตั้งแคมป์กันอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า ที่นะครับเพื่อนๆ ในแต่ละที่ก็มีวิวที่ไม่ได้แตกต่างกันมากนัก จุดที่พวกเราอยู่นะครับเรียกว่าจุดชมวิวสันแหลนหลินนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเนี่ยผมอยากจะแนะนำแคร่ที่พวกเราตั้งแคมป์กันอยู่วิวของเราในวันนั้นเนี่ยสุดยอดเอามากๆเลยนะครับเพื่อนๆ มันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกนะครับกับบรรยากาศตรงนั้น พวกเรานั่งๆนอนๆเคลียร์งานที่ค้างอยู่แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันจนถึงเย็น ตกเย็นนะครับความหนาวก็มาเยือนพวกเราครับ ความหิวก็เช่นกันครับเพื่อนๆ แต่ในหมู่บ้านนั้นนะครับก็จะไม่ค่อยมีร้านอาหารหรือว่ามีอะไรให้เราซื้อทานหรอกนะครับเพื่อนๆ ถ้าไม่นำอาหารมาทำกันเองเนี่ยก็จะมีคนในหมู่บ้านนั่นแหละครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับออเดอร์หมูกระทะให้เราสั่ง ซึ่งเราก็สามารถสั่งหมูกระทะนะครับมากินที่หน้าเต็นท์ของเราได้นะครับหมูกระทะกับวิวสวยๆกับอากาศเย็นๆในหมู่บ้านที่มันแสนสงบผมว่านะครับมันคงไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้วครับพวกเราเนี่ยชอบที่นี่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ
Excuses were two for a penny, but they've all gone out the window of this car. And when I feel the wind on my face.
Dinner time เพื่อนๆ หมูกระทะกับบรรยากาศวิวเขา อากาศตอนนี้สบายๆค่ะเพื่อนๆ แต่คาดว่าคืนนี้จะหนาว เดี๋ยวจะรีบกินหมูกระทะแล้วก็จะไปอาบน้ำนี่แหละ ตอนนี้มันอยู่หน้าเตา มันก็เลยแบบว่าไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวได้ นี่ก็เพิ่งไปถอดออกมา มันร้อน แต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวกินเสร็จเนี่ยหนาวแน่ พูดเลย แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลที่สำคัญมากๆ ต้องรีบกิน เพราะพี่คริสจะดูบอล <laughs> เหลือเกินจริงๆ มาดูบอลบนเขา บอลไทย วันนี้เขามีบอลไทย พี่คริสก็เลยต้องรีบกินรีบไปดูไม่งั้นก็จะไม่มีสมาธิกิน อ่ะ ก็เลยเนี่ยตามใจเขารีบทำ feel โคตรดีเลยเพื่อนๆ อากาศเย็นๆ บรรยากาศสวยๆ นั่งกินหมูกระทะ feel แฟน <laughs> เพื่อนๆบอกเลยนะว่าควรมาต้องมาให้ได้นะ มันดีอ่ะ มันดีกว่าที่คิดแล้วมันก็สงบดีอ่ะ ไม่วุ่นวายด้วยที่เนี่ย คนยังไม่เยอะมาก รีบมากันนะจ๊ะ บอกแล้วนะ บอกแล้วอะไรดีเราบอกต่อที่นี่ดี เชื่อกอบ <laughs> ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้ว ถึงเวลานอนของพวกเราแล้ว เพราะพรุ่งนี้พวกเราต้องตื่นแต่เช้า เพื่อเดินทางต่อ ก็เอาเป็นว่าที่เนี่ยกิกอคอน่ารักมากนะ บรรยากาศดีอากาศดี โอ้ลืมบอก พอพวกเรากินหมูกระทะเสร็จนะเพื่อนๆ หนาวเลย <laughs> ไอตอนนั่งอยู่หน้าเตาก็ว่าเออทำไมอากาศมันแบบสบายๆไม่หนาวเลย ที่ไหนได้ <laughs> พอกินเสร็จเท่านั้นแหละ โอ้โห หนาวเลยจ้า
แต่แต่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับหนาวจัดนะ
อ่า
อุณหภูมิอะแค่ประมาณสิบเจ็ด
ประมาณสิบหกสิบเจ็ดแต่ลม
แต่ อ่ะลมมันแรงนั่นแหละที่ทำให้มันเยือก
อือหือ ใช่ใช่ลมนี่เอาเรื่องเลยนะ ก็ถือว่าแต่ดีนะ นั่งฟินๆกันไปเนาะ
อืม
บรรยากาศดีเงียบสงบไม่วุ่นวาย ชอบตรงนี้
<laughs>
โอเค นั้นเดี๋ยวคืนนี้ขอนอนแล้วนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะพาหวังว่านะพรุ่งนี้เช้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูหมอกได้อีกหนึ่งวันนะ แล้วก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวต่อ เดี๋ยวพวกเราขอเก็บแรงก่อนนะจ๊ะ Good night อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ พวกเราตื่นแล้ว เช้านี้อากาศหนาวมาก เมื่อคืนประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศานะ เช้านี้ตื่นมาเนี่ยอุณหภูมิเพิ่งขึ้นเป็น สิบสาม องศา หนาว ตรงเนี้ยไม่มีทะเลหมอก แต่ทะเลหมอกมีทางฝั่งบ้านจ่าโบ ถ้าเพื่อนๆมาก็ลองเลือกดูแล้วกันเนาะ เออแต่ว่าเห็นเจ้าของบอกว่าตรงเนี้ยบางวันเขาก็มีนะทะเลหมอกอะ
เขาว่ามันน่าจะขึ้นช่วงปลายฝนต้นหนาว
อ่า
บางที่ขึ้นหน้าหนาว บางที่ไม่ขึ้นหน้าหนาว <laughs>
ใช่ใช่ใช่ ก็ลองเลือกดูแต่คือเราเลือกตรงเนี้ยเพราะเราชอบวิว
เออแต่วิวเขาสวยเนาะ
อ่ะ ใช่ แต่ถ้าใครอยากได้หมอกก็ลองแวะที่บ้านจ่าโบเนาะ
อืม
อ่ะเสียดายนิดหน่อยใช่ใช่แต่อากาศแบบดีมาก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 เฮ้ยที่นี่ก๊อฟชอบอ่ะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
มันสงบดีอ่ะ ก็ก๊อฟกับพี่คิดวางแผนกันว่าเดี๋ยวก็จะเริ่มเก็บเต็นท์เตรียม move กันเลยนะเพื่อนๆ กะว่าจะไปอาบน้ำแช่น้ำกันที่บ่อน้ำพุร้อนที่ปาย เพราะว่าเราเดินทางกันมาหลายวันตอนนี้เมื่อยล้า ปวดเมื่อยเนื้อตัวมาก ก็เดี๋ยวไปแช่น้ำพุร้อนให้มันคลายเขาเรียกอะไรสบายๆตัวหน่อยเนาะอ่ะแล้วก็ค่อยไปเที่ยวกันต่อ นั้นเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันบ้างนะคะ ตอนนี้ขอนั่งเขาเรียกอะไรนะ
ชื่นชมบรรยากาศ
ดื่มด่ำ <laughs> ดื่มด่ำและชื่นชมบรรยากาศตอนเช้าสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราค่อยมูฟกัน
ก็ผิดหวังกันนิดหน่อยนะครับที่ไม่ได้เจอทะเลหมอกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเพราะว่าวิวที่นั่นเนี่ยก็สวยมากๆอยู่แล้วนะครับรีบเก็บเต็นท์แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่ากันนะครับแวะไปดูทะเลหมอกกันที่บ้านจ่าโบกันสักแป๊บหนึ่งยังไงก็ทางผ่านอยู่แล้วเนาะหลังจากนั้นพวกเราก็ขับรถออกจากบ้านจ่าโบนะครับเพื่อที่จะไปแช่น้ำพุร้อนกันออกมาได้สักประมาณสองกิโลนะครับก็เจอกับร้านคาเฟ่กึ่งโฮมสเตย์เล็กๆที่ชื่อว่า หนึ่งสองสี่ คาเฟ่พวกเราก็เลยแวะเข้าไปนั่งกินกาแฟดื่มน้ำกันสักหน่อย หลังจากทานกาแฟดื่มน้ำนั่งเล่นกันอยู่สักพักนะครับพวกเราก็เดินทางกันต่อครับ จากบ้านจ่าโบ่ไปที่น้ำพุร้อนป่าอนุรักษ์ธรรมชาติไทรงามเนี่ยระยะทางก็แค่ สี่สิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางแค่ หนึ่ง ชั่วโมงก็ถึงครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่บาร์หนึ่งสองสี่คาเฟ่นะเพื่อนๆมาแวะซื้อกาแฟแวะซื้อน้ำนะ เติมพลังให้สดชื่นกันสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะเดินทางไปที่จุดหมายต่อไปของเรานั่นก็คือบ่อน้ำพุร้อนที่ปายนั่นเองที่นี่นะคะมีทั้งเครื่องดื่มมีอาหารขายด้วยนะบรรยากาศดีวิวชิลๆนะถ้าใครสนใจก็มาแวะได้นะคะ ออกจากบ้านจ่าโบ่มานะคะ ประมาณสัก สองถึงสาม กิโลเพื่อนๆก็จะเจอร้านนี้แล้วเผื่อแบบว่ารองท้องก่อนเดินทางไปต่อหรือเติมพลังกันก่อนนะตอนนี้พวกเราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่นี่เลยบ่อน้ำแร่ธรรมชาติไทรงาม มาหาที่อาบน้ำแล้วก็มาหาที่แช่น้ำอุ่นๆจะได้คลายกล้ามเนื้อสักนิดหนึ่งไปดูกันปะเพิ่งเคยมาเหมือนกันมันเป็นบ่อน้ำแร่แล้วมันจะอุ่นหรือเปล่า
อุ่นเมื่อกี้เขาลองแล้ว
หรอโอเค
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ
ใช่แล้วเอาของไปวางแค่นี้แล้วกัน
เอาไปหาของที่วาง
ตอนแรกนึกว่าจะไปนั่งข้างบน
คนมันเยอะไงก็เลยลงมาข้างล่าง
อยู่ในบ่อน้ำแร่แล้ว
อุ่นนะเพื่อนๆอุ่นดีมากเลยอ่ะมัน
อุ่นดีอ่ะแล้วอุ่นอ่ะมันกำลังดีเลยเนาะไม่
มัน มันไม่ใช่ร้อนแบบว่าลวกเหมือนที่
ใช่ใช่
ที่น้ำพุร้อนนะ
ที่แบบบอลที่เราไปเออ
แต่ว่าอยู่ไปสักพักมันชินมันชินอากาศแล้วมันก็จะรู้สึกเป็นน้ำธรรมดามาก
อ๋อใช่ดิเพราะร่างกายมันปรับใช่ไหมเธอก็ต้องเหมือนกับคอย
อืม แล้วน้ำมันใสมากเลยนะสะอาด
ใสแจ๋วอุ้ยสบายอ่ะอุ้ย
ดีอ่ะ
ชอบชอบเออดีอ่ะเออดูดิ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมันดีนะโอเคเลยอ่ะ
ดีมากๆอ่ะ
อุณหภูมินี้ดีอ่ะเหมือนอาบน้ำอุ่นอ่ะ
ใช่น้ำอุ่นพอดีพอดี
เออเหมือนเวลาเราผสมน้ำอุ่นอาบเลยเยี่ยมไปเลย
ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่คงร้อนน่าดูนะเนี่ย
โอ้
อันเนี้ย
หน้าร้อนนี่ไม่อย่าหาทำ
แต่มันก็มีควันขึ้นอยู่นะ
<laughs> มีควันนั่นน่ะมองจากทางเนี้ยเห็นควันเลย
แต่ว่ามัน
กำลังดีอ่ะเพราะว่าเออ
แต่ส่วนใหญ่ก็ร้อนร้อนจริง
เอออันเนี้ยโอเคกำลังดีดีเหมือนแบบว่าแช่ตัวสบายเลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะแช่น้ำกันอีกสักพักหนึ่ง
อี พี นี้ก็จะปิดตรงนี้เลยนะครับ
อ่า ก็กิกอคอก็เหมือนที่พาเพื่อนๆไปเที่ยวมาเนาะ บรรยากาศต้องเรียกว่าเป็นแบบ slow life แบบสงบสงบหน่อยเนาะสำหรับกิกอคอไม่วุ่นวาย วิวดีวิวสวย อากาศหนาว อ่ะ ก็ครบนะ
อ่า
เรียกว่าครบนะ
เสร็จแล้วก็มาแช่น้ำอุ่นตรงนี้อ่าแบบเรา
ตามที่อยากได้อ่าใช่ แล้วก็ขับรถมาแช่น้ำอุ่นกัน
โอ้ก็สบาย
อ่าเฮ้ยเยี่ยมไปเลยอ้า
ขอเราเล่นน้ำกันก่อนนะฮะ
โอเค ก็เอาเป็นว่า ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ให้พวกเราพาไปเที่ยวกันแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะ จะได้ ห้าหมื่น sub ไวๆ และขึ้นแสน sub ไวๆ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ เดี๋ยวมาติดตามพวกเราใน อี พี ต่อไปว่าพวกเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันต่อ bye bye กด subscribe ให้ด้วยนะ